โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนแล้วก็กลับมา เหมือนเดิมกับ DVG Channel เกมเช่นเคยผมกับเกม Minecraft มันมีชื่อว่า Five Nights at Thomas นะครับผม ไหนผมก็ปิด เลยนะครับ ครับผม คืนที่5ครับผม กลับมาในคืนที่5เข้าสู่คืนที่5น่าจะง่ายนะครับ เหมือนเดิมผมก็ วิธีการเล่นก็คล้ายๆเดิมนะครับผมก็เผาถ่านเหมือนเดิมนะครับ ก็เปิดดู มันยังไม่มีอะไรมาคือก็โชคดีครับ วันนี้ครับผมอากาศร้อนมากนะครับผม วันนี้ผมอากาศก็แบบร้อนอบอ้าวนะครับผมสำหรับใครที่อยู่ในบ้านนะครับผมก็ จะเพิ่งออกมาเดินเล่นนะครับมันร้อนเนาะ หรือว่าบ้านใครมีห้องแอร์นะครับผมหรือว่าใครก็ตามนะครับผมไม่ว่าบ้านของคุณผู้ชมว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยหรือตึกอาคารพาณิชย์ หรืออะไรนะครับผมถ้ามีแอร์นะครับผมก็ นอนเล่นอยู่ในห้องแอร์เย็นๆไปก่อนนะครับผม ครับสำหรับใครถ้าบ้านใครนะผมที่มีห้องแอร์หรือมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็สามารถ ที่จะแบบติดแอร์ก็สามารถแบบนอนในห้องแอร์เล่นๆนะผมเย็นเย็นสบายนะครับผม ก็นอนไปก่อนเนาะ หรือว่าบ้านใครนะครับผมไม่มีแอร์หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถ ก็สามารถที่จะ เปิดพัดลมได้นะครับหรือว่าจะเอาพัดลมกี่ตัวก็ได้เนาะเพราะว่าตัวเดียวน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ โอ้ย ขนาดในห้องผมนี่ แอร์ตัวเดียวยังเอาไม่อยู่นะครับ นี่ขนาดในห้องผมในห้องนอนผมนี่แอร์ตัวเดียวยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ อันนี้ผม cast เกมในห้องนอนผมนะ มีห้องส่วนตัวนะครับผม เปิดมาดูเหมือนเดิมดูเหมือนเดิมครับ ก็ยังเสียงเกือบครับเกือบแล้วนะ ไปดูด้วยครับเผื่อมีอะไรบางอย่างนะครับ อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าห้องนะครับผม เหมือนเดิมครับมีอะไรก็เปิด ก็เหมือนเดิมวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่ถ่านนะครับแล้วก็เอาถ่าน ใส่เตาเอาถ่านใส่เตาครับแล้วก็เปิดไฟดูนะครับเพื่อดูว่าไอ้เจ้าทอมัสเนี่ยเจ้าตัวรถไฟที่เป็นการ์ตูนเด็กๆทุกคนเนี่ยนะ มันมาอยู่ข้างนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งการ์ตูนวัยเด็กผมน่าจะไม่เหลือแล้วครับผมไปหมดแล้วเนาะ ไหนดูสิได้แล้วครับผมมาใส่ต่อครับ ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่มีอะไรมาครับไหนดูหน่อยสิ โอ้คืนนี้ง่ายกว่าเหมือนเมื่อคืนอีกครับ ง่ายเหมือนเมื่อคืนนี้เลยเนาะ พอดีเลยนะครับ เอาของเอาใส่เหมือนเดิมครับแล้วก็ดูให้ดีด้วยนะครับเช็คดูด้วย ไม่มีอะไรมาครับผมรอดไปครับ มีอะไรมายังไม่มีอะไรมา ก็ ยังรอดอยู่ครับยังรอดอยู่เนาะ ยังไม่มีอะไรมานะครับ เกือบได้แล้วนะครับ ไหนดูสิได้แล้วครับผม เอ๊ะเสียงอะไร โอ้โหมาแล้ว โอ้โห ไปได้แล้วขอร้องไปได้แล้วมั้ง ไปได้แล้วมั้งเนี่ย ไปยัง โอ้ยังไม่ไป ยังไม่ไปอีกเหรอ ไปได้แล้ว ไปยังไปได้แล้วแม่ ไปได้แล้ว ได้ยัง ได้แล้วไปยังวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แต่ใส่เหมือนเดิม ไปยังฟะ ไปแล้ว เฮ้ยรอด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 เฮ้ยรอดรอดรอดคราวนี้เรารอด เรารอดเว้ยเฮ้ย รอดแล้ว รอดแล้วครับรอดแล้ว รอดแล้วครับผม เหมือนเดิมครับ ดูก่อนเดิม ใส่ถ่านเหมือนเดิม อุ้ย ไปยังเนี้ยฮะ โอ้ยังไม่ไปยังไม่ไปรู้เรื่องเลยยังไม่ไป ไปได้แล้วอ้าว ยังไม่ไปอีก ไปก่อน โอ้ยยังไม่ไปอีก ยัง โอ้ยยังไม่ไปอีกเหรอ ไปได้แล้ว โอ้ย ดูดิ ไปยัง ไปยัง เฮ้ยไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งมีอะไรมานะ ร้องอย่าเพิ่งมีอะไรมานะ ขอร้องนะอย่าเพิ่งมีอะไรมานะขอร้องอย่าเพิ่งมีอะไรมานะ อย่าเพิ่งมานะขอร้องอย่าเพิ่งมา เพิ่งมีอะไรมานะขอร้องอย่าเพิ่งมีอะไรมาอย่าเพิ่งมีอะไรมา อย่าเพิ่งมีอะไรมานะอย่าเพิ่งมีอะไรมา เย้เรียบร้อยแล้วผม ก็โอเคครับผมก็ชนะแล้วนะผมก็โอ้ง่ายมากนะครับผมก็โอเคครับผมก็มีประมาณนี้ผม อันนี้เป็นภาคแรกผมก็โอเคผมก็มีประมาณนี้ผมก็โอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมก็โอเคขอบคุณที่ดูผมก็โอเคครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ